เคยไหมเทรดทีไรก็พอร์ตแดงทุกที หรือจะเป็นสายเข้าทุกจุด แต่ไม่มีจุดไหนที่เทรดแล้วได้กำไรเลย เดี๋ยววันนี้นันจะมาสอนให้พี่ๆเข้าใจภายในหนึ่งนาทีค่ะ และนันก็จะมาเตือนข้อห้ามที่พี่ๆห้ามทำอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าความจริงคือเทรดเดอร์หลายๆ คนไม่ได้พังเพราะกราฟค่ะ แต่ส่วนใหญ่อะจะพังเพราะพฤติกรรมตัวเองเลย เช่น เข้าตามอารมณ์ หรือว่าไม่ตั้ง stop loss หรือว่าจะเป็นการเทรดแก้มือ เข้าเทรดเพราะว่ากลัวตกขบวน หรือว่าหนักสุดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วแบบนี้พอร์ตของพี่ๆจะรอดได้ยังไงคะ ถ้าพี่ๆเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเทรดหรือว่าเป็นนักเทรดที่เทรดกันมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยบวก คลิปนี้จะเป็นด่านแรกที่พี่ๆจะต้องผ่านไปให้ได้ เพราะว่าถ้าข้ามไปได้ พฤติกรรมผิดๆจะหมดไปค่ะ และจะทำให้เทรดได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะคะสำหรับพี่ๆมือใหม่นะคะเพิ่งเคยเริ่มต้นในการเทรดไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลว่าจะเทรดไม่ได้ค่ะ เพราะว่านันมีคลาสสอนให้ สี่คลาสจุกๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคลาสสำหรับมือใหม่เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยผ่านการเทรดมาก่อน ไม่มีประสบการณ์ก็เข้าเรียนในคลาสนี้ได้ ไม่ใช้ภาษาอังกฤษไม่ใช้คำยุ่งยากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในคลาสยังมีการสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน ในการที่เราจะเริ่มเทรดด้วยค่ะ เก็งกำไรยังไง หรือว่าจะต้องเข้าออเดอร์ที่จุดไหนนะคะ แล้วถึงจะได้กำไรดีนะคะ ในส่วนของคลาสทั้งหมดเนี่ยเป็นคลาสที่เราสอนผ่านแอป Zoom ค่ะ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีก สอง คลาสที่นันชอบมากที่สุดคือคลาสที่เราจะได้เรียนรู้เทคนิคในการเทรดด้วยค่ะ บวกกับคลาสที่เราจะได้เริ่มต้นในการลงสนามไปพร้อมกับโค้ชนะคะสำหรับทุกคลาสนะคะ ถ้าพี่ๆนะอยากจะเข้ามาจอยด้วยกันนะคะ สามารถทักมาหานันส่วนตัวได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อความไวพี่สามารถทักเพจมาได้เลยนะคะ